ไม่เสียเวลาครับมาเริ่มกันด้วยควิสเกมกับคำถามทางวิทยาศาสตร์ของเรากันก่อนเลยครับแหมวันนี้เห็นอุปกรณ์ที่มีของเหลวอยู่ในบีกเกอร์แบบนี้น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคมีอย่างแน่นอนเลยครับ มีไอความร้อนลอยออกมาจากของเหลวสีแดงซะด้วย
ลองจับดูครับเกิดอะไรขึ้นฮะลองจับดู อันนี้คือน้ำเย็นอันนี้คือน้ำ
อุ่นครับ
น้ำอุ่น
ค่ะ
ตอนนี้มีน้ำสองอุณหภูมิ
ค่ะ
อุณหภูมิสูงกับอุณหภูมิต่ำ และคำถามอยู่ตรงนี้ครับมาดูฮะถ้าสมมุติว่าน้ำร้อนที่เป็นสีแดงอยู่แก้วหนึ่งนะครับและน้ำเย็นที่เป็นสีฟ้าก็รินอีกแก้วหนึ่งครับ แล้วจากนั้นครับพี่บ๊อบจะทำการนำแผ่นพลาสติกแข็งนะครับมาปิดไว้ครับและจะเอาน้ำร้อนไปวางไว้บนน้ำเย็นครับ อย่างนี้ครับ
น้ำร้อนบนน้ำเย็นและมีเพียงแผ่นพลาสติกบางๆกั้นอยู่เท่านั้นจะเกี่ยวกับคำถามของเราอย่างไรกันครับ
เรียบร้อยนะครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานำแผ่นพลาสติกนี้ออก
โอ้โหถามกันง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยนะครับเนี่ยถ้าเอาแผ่นพลาสติกที่กั้นระหว่างแก้วน้ำร้อนที่อยู่ด้านบนและน้ำเย็นที่อยู่ด้านล่างออกจะเกิดอะไรขึ้นลองมาฟังตัวเลือกกันดูดีกว่าครับ
ช้อยส์ข้อหนึ่งครับ น้ำร้อนกับน้ำเย็นจะอยู่แบบนี้เหมือนเดิม ข้อ2ครับน้ำร้อนกับน้ำเย็นจะสลับแก้วกันคือสีแดงจะลงไปข้างล่างสีฟ้าจะขึ้นมาข้างบน หรือข้อ3ครับน้ำร้อนกับน้ำเย็นจะผสมกันสีแดงกับสีฟ้าจะผสมกันและจากนั้นแก้วใบล่างก็จะเกิดการแตกร้าวด้วย คิดครับ
โอ้โหงานนี้ต้องงัดความรู้เรื่องเคมีมา fighting กันเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมถ้าหากเราดึงแผ่นพลาสติกที่กั้นระหว่างแก้วน้ำร้อนที่อยู่ด้านบนกับแก้วน้ำเย็นที่อยู่ด้านล่างออกระหว่างข้อที่1น้ำร้อนกับน้ำเย็นก็จะอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือ2น้ำร้อนและน้ำเย็นจะสลับที่กันหรือข้อ3ครับน้ำร้อนและน้ำเย็นจะผสมกันและแก้วใบล่างจะเกิดการแตกร้าว
ชูหมายเลขที่จะเป็นคำตอบออกมาด้านหน้านะครับถ้าพร้อมแล้ว ตอบครับ ข้อ1กับข้อ3ครับ ตอนนี้แตกต่างกันนะครับตรีวัฒน์มหาพุทธารามครับทำไมถึงตอบข้อ1
คือคิดว่าน้ำสองแก้วใช่ไหมคะมันอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ
ครับ อุณหภูมิไม่เท่ากันตอนนี้น้ำร้อน1น้ำเย็น1
แล้วหนู
ใช่
คิดว่า
มันจะดันกัน
มันน่าจะดันกันแล้วมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ดันกันหมายถึงว่า
แบบดันกันอย่างเงี้ยแบบ
แล้วสีมันจะดันกันด้วยเหรอ
ก็อุณหภูมิมันน่าจะดันกันจนไม่ผสมกัน
ทั้งที่มันเป็นของเหลวนะ
ค่ะ
อัสสัมชัญศิลาชัยคิดว่ายังไงครับทำไมถึงตอบข้อ3ครับ
คือความร้อนนี่มันก็คือการที่โมเลกุลเนี่ยมันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วใช่ไหมครับแล้ว
ครับได้ไงฮะแล้วมันจะผสมกัน
อันนี้คือ ตามความคิดผมนะน่าจะแบบว่า น้ำร้อนเนี่ยมันน่าจะมีสิทธิ์วิ่งไปข้างล่างได้เหมือนกันนะฮะและอย่างที่บอกคือ
เพราะว่ามันเป็นของเหลว
ใช่มันก็ต้องเป็นของเหลว
มันก็ต้อง แลกเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายอะไรซึ่งกันและกัน อย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้น
ครับ คือความร้อนมันก็น่าจะถ่ายเทกันได้นะครับผมว่า
แล้วสุดท้ายแก้วจะแตกด้วย
เดิมนี้คือแก้วก็อยู่อย่างอุณหภูมิต่ำๆใช่ไหมเจอของร้อนปุ๊บก็ขยายอย่างฉับพลันปุ๊บ
ครับ
ราวประมาณนั้นนะตามความคิดผมนะ
เอาละครับวิเคราะห์ออกมากันคนละทางเลยครับสำหรับน้องๆทั้งสองโรงเรียนคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดึงแผ่นพลาสติกที่กั้นระหว่างแก้วน้ำทั้งสองนี้ออกมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
จะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เอาละครับจับตาดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นและจะมีทีมไหนตอบถูกหรือไม่มาดูกันครับ
เอาออกแล้วครับปึ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ น้ำแดงยังไงสีฟ้าสีแดงสีฟ้า ยังไงฮะมันผสมไหมผสมไหมเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนอยู่ที่เดิมโอ้โห มันอยู่ที่เดิมฮะ
โอ้โหข้อที่1ถูกต้องครับทำให้สตรีวัดมหาพุทธารามนำไปก่อน10คะแนนยอดเยี่ยมมากๆแก้ตัวใหม่ในเกมถัดไปนะครับอัสสัมชัญมาดูกันชัดๆครับน้ำร้อนและน้ำเย็นนี่ไม่ลงมาผสมกันเลยนะครับทั้งๆที่เป็นของเหลวเหมือนกันแหมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรเรามาไขข้อสงสัยกับดร.วรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทรองผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกันดีกว่าครับ
แล้วสีมันก็ต้องผสมกันได้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันยังค้างอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ฮะ
ครับ มันจะเป็นปรากฏการณ์คล้ายๆที่เราผสมน้ำกับน้ำมันนะครับตรงนี้มันจะมีประเด็นเรื่องความหนาแน่นเป็นหลัก
ครับ และมันเกี่ยวอะไรกับน้ำนี่น้ำทั้งคู่นะฮะ
แสดงว่าน้ำที่มีอุณหภูมิที่ต่างกันก็จะมีความหนาแน่นต่างกัน น้องตั้งประเด็นน่าสนใจมากคือจริงๆมันจะมีการถ่ายเทอุณหภูมิขึ้นมาได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผิวสัมผัสของมันก็คือบริเวณน้ำร้อนกับน้ำเย็นที่เป็นผิวสัมผัสตรงนั้นเนี่ยมันคงต้องใช้เวลาระดับหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยอุณหภูมิมันเท่ากันนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับ ในจังหวะที่เรารอเรากำลังดูอยู่เนี่ย
ครับมันกำลังถ่ายเทอยู่นะ
มันกำลังถ่ายเทอยู่นะครับมันใช้เวลาใช่ครับใช่เราบอกว่าของร้อนเนี่ยความหนาแน่นมันจะต่ำกว่าใช่ไหมครับ
แต่มันไม่ฉับพลันแต่มันไม่ฉับพลัน
ครับ
แล้วคิดว่าน้ำแข็งเนี่ยความหนาแน่นมันมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำ เราเคย
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า
ซึ่งมันขัดกันนะ
แล้วน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันเย็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมครับ
คือก็อย่างน้ำแข็งตอนละลายเนี่ยค่ะ ก้อนของน้ำแข็งก็จะสวยจะลอยขึ้น
เวลาเราเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในน้ำน้ำแข็งลอยน้ำ
จากการสังเกต แบบเบื้องต้นค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าลอยน้ำแสดงว่าความหนาแน่นต้องน้อยกว่าแต่เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเอ๊ะอุณหภูมิน้ำพอมันลดลงความหนาแน่นมันมากกว่าไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
น้ำนี่ของเหลวมันอาจจะเรียงตัวแบบชิดๆกันแต่ของแข็งมันอาจจะเข้ารูปของผลึกของมันทำให้อาจจะระยะห่างมันจะอาจจะเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
ความหนาแน่นอาจจะน้อยลงนะครับ
เยี่ยมมากเลยครับเพราะนี่คือความพิเศษของน้ำจริงๆนะครับ
เป็นไงฮะอาจารย์โอฮะ ครับ
ครับ
น้ำจริงๆเนี่ยมีความหนาแน่นมากที่สุดที่อุณหภูมิ4องศานะครับ
4 องศา
ก็คือว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยมันสูงกว่านี้ไป
อ่าฮะ
ความหนาแน่นก็จะลดลงเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า4องศาไปความหนาแน่นก็จะลดลงด้วยเช่นกัน
อ๋ออ่ะมีคำถามต่อเนื่องอาจารย์โอครับ
นะครับ ครับผม
จะถามน้องๆลองเล่นดูเดาๆดูนะฮะถ้าพี่บ๊อบจะเอาน้ำร้อนมาอยู่ข้างล่างน้ำเย็นอยู่ข้างบนเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมหรือไม่
ก็ไม่น่าจะเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับในเมื่อ ทีนี้ของเหลวความหนาแน่นต่ำอยู่ข้างล่างของเหลวความหนาแน่นสูงอยู่ข้างบน
ครับ ครับ
ใช่ไหมผมว่ามันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้าสู่แบบกระบวนอะไรที่มันสมดุลกว่านี้ครับความร้อนอาจจะต้องถ่ายเทเร็วกว่าแบบนี้นะครับ
เอามาดูครับแต่อยู่ข้างบนนะครับ ดูนะฮะ
มันจะมัน
นี่นะครับน้ำเย็นอยู่ข้างบนแล้วและเมื่อเอาออกครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูนะฮะ ทั้งสองทีมตอบถูกหรือผิดยังไงบ้างครับปึ๊บออกมาเป็น เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ ม่วง
เปลี่ยนสีไปเลยนะครับกลายเป็นสีม่วงดำไปเลยนะฮะ
จริงๆเนี่ยของร้อนมีความหนาแน่นน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะลอยขึ้นไปข้างบน
ครับ
จังหวะที่มันลอยเนี่ยเผอิญว่ามันต้องผ่านสิ่งที่เย็นไปด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีผิวสัมผัสระหว่างวัตถุเนี่ยเยอะใช่ไหมครับมันจะมีการถ่ายเทความร้อนได้ดีเพราะจังหวะที่มันลอยเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนตรงนั้นขึ้นมาแล้วมันก็มีการผสมกันน้ำเนี่ยทั้งสองส่วนมันอาจจะถึงอุณหภูมิคงที่เนี่ยเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นผสมผสานกันค่อนข้างออกมาเป็นอย่างนี้ชัดเจน
แหมก็ได้คลายความสงสัยกันไปอย่างกระจ่างเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องราวของความหนาแน่นในของเหลวชนิดเดียวกันที่มีอุณหภูมิเป็นตัวแปรอย่างน้ำร้อนและน้ำเย็นที่มาเป็นคำถามของเราในวันนี้นั่นเองครับ